เข้าสู่โหมดการเมืองกันหน่อยครับหลังจากเราได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดคุณแพทองธารชินวัตรตกลงรอบนี้ประเทศไทยได้นายกสองพ่อลูกทิศทางนโยบายและวิธีคิดของผู้นำประเทศจะพาไทยไปทิศทางไหนมาฟังบทวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าเรียกได้ว่าไม่ยอมให้ใครดูถูกภูมิปัญญากันง่ายๆนะครับสำหรับประชาชนแกล้งเซ่อไม่เป็นนะฮะของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เปิดผลสำรวจคนไทย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟันธงว่าเป็นไปไม่ได้เลยกับสถานภาพที่นางสาวแพทองธารจะบริหารประเทศโดยปราศจากนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกในตำนานเอ๊ะทำไมผลวิจัยนิด้าโพลเขาชี้ไปทางนั้นล่ะชาวบ้านเชื่อโดยสนิทใจนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะจะเป็นนายกสองพ่อลูกและนั่นอาจตรงกับความต้องการของเฒ่าแก่ใหญ่ที่ถือใบบริสุทธิ์พ้นพันธนาการจองจำโดนล็อกอยู่ข้างหลังออกมาหน้าฉากเล่นบทพยัคฆ์ติดปีกเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระยกอำนาจมาเป็นตัวจริงเสียงจริงในเกมอำนาจนะโดยเฉพาะการเลือกนายกคนที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาเรียกว่าเล่นบทมาเร็วเคลมเร็วจนบิ๊กป้อมหงายหลังเลยนะฮะเรียกว่าบ้านป่ารอยต่อเนี่ยโดนกระแทกไปไม่ใช่น้อยนะครับจากแรงปะทะในการล้มนายกคนที่สามสิบก็คือนายกเศรษฐาไปได้โดยยุทธการหักดิบคนในป่าเนี่ยนะครับเดินหน้าไล่รื้อนั่งร้านเวนคืนที่ดินมรดกอำนาจของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าค่ายพลังประชารัฐตอนนี้ยังชื่อพลังประชารัฐนะแต่แม้จะมีสื่อบางสำนักไปแซวว่าเป็นพลังประชานัทแล้วก็ตามนะพลังประชานัทก็มาจากผู้กองธรรมนัสนั่นแหละนะครับคนไปแซวกันอย่างไรก็ตามนะบิ๊กป้อมก็ยังประกาศอ๋อไม่ใช่บิ๊กป้อมประกาศนะฮะมันเป็นข่าวออกมาจากทาง ขั้วรัฐบาลบอกว่าไม่ให้มีนามสกุลวงสุวรรณอยู่ในครม.ทวงแค้นลุงป้อมแบบที่หงุดหงิดยุ้มหัวระบายอารมณ์ไม่ได้นะในวันเลือกนายกที่มีนักข่าวไปถามคือนักข่าวเขาก็พยายามไปเชื่อมโยงมาเป็นลำดับเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นจนสุดท้ายสถานการณ์การเมืองตกไปอยู่ในมือของประชาธิปัตย์ที่มีนายหัวชวนอยู่ด้วยนะครับอารมณ์เดียวกับการทะลวงอกของปรมาจารย์ชวนหลีกภัยโดยการใช้เหยื่อล่อเสือหิวเสือโหยพิชิตศัตรูคู่อาฆาตอย่างพรรคประชาธิปัตย์ให้หมอบราบคาบต่อหน้าคือบทของประชาธิปัตย์ก็เป็นอีกหนึ่งพรรคเหมือนกันที่นักข่าวก็จะไปตีว่าแตกแล้วแตกแล้วขั้วหนึ่งอำนาจก็คือคุณชวนหลีกภัยไม่อยากให้เข้าร่วมรัฐบาลแต่เป็นแค่ไม่กี่เสียงในพรรคประชาธิปัตย์เพราะหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคเขาจะไปเข้าร่วมรัฐบาลนี่แหละครับยุทธการเอาคืนของคุณทักษิณนี่โดนทั้งพลังประชารัฐก็โดนรวมไทยสร้างชาติคนหญิงหน่อยก็โดนพรรคประชาธิปัตย์ก็โดนแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเกมการเมืองเรื่องอำนาจต่อรองทั้งนั้นนะครับเรียกได้ว่าต้องยอมศิโรราบมาร่วมรัฐบาลกันเลยทีเดียวนะสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นอกจากนั้นนะยังไม่เท่ากับการหักหน้าขบวนการสลิ่มอย่างแรงกับการยั่วยวนกิเลสล่อเสี่ยขิงนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการค่ายรวมไทยสร้างชาติลูกเลี้ยงคนโปรดของลุงกำนันนายสุเทพเทือกสุบรรณขาใหญ่กวนกปปสมีโอกาสนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีรอบนี้แต่ก็ ต้องยอมเสียฟอร์มหน่อยนะครับเพราะว่าอารมณ์ของลุงกำนันยังต้องยอมสนบ รับสภาพผู้ปราชัยให้กับนายใหญ่เพื่อแลกเก้าอี้รัฐมนตรีให้กับโควต้าของตัวเองอย่างไรก็ตามนะครับนี่คือการสรุปบทเรียนทางการเมืองช่วงนี้ที่ผ่านมาแต่วิบากกรรมของพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่จบนะครับล่าสุดนะครับมีผู้ร้องนิรนามไปยื่นเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ดำเนินการยุบพรรคเพื่อไทยจากการที่ปล่อยให้คนนอกอย่างนายทักษิณแทรกแซงครอบงำผ่านนายกเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีในการแต่งตั้งรัฐมนตรีรวมทั้งอีกหลายกรณีที่มีการยอมรับถูกบันทึกเอาไว้เป็น digital footprint ก็คือการทำซ้ำๆบนโลกโซเชียลมีเดียที่มีการ rerun ภาพต่างๆนานาขึ้นมาซึ่งเขาบอกเป็นผู้ร้องนิรนามไม่ยอมบอกเปิดเผยว่าเป็นใครอย่างไรก็ตามนะครับโทษของการครอบงำพรรคการเมืองนั้นเนี่ยนะครับถ้าว่ากันตามกฎหมายแล้วเนี่ยกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด ห้ามมิให้พรรคยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคจนพรรคหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระไม่ว่าจะเป็นโดยตรงโดยอ้อมมีโทษถึงยุบพรรคและยังมีมาตรา ยี่สิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกเข้าควบคุมครอบงำหรือชี้นำพรรคคนนอกที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคที่เข้าครอบงำควบคุมชี้นำพรรคระวังโทษตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปีและสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเท่ากับว่าเป็นการประหารชีวิตทางการเมืองทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามไม่ต้องไปเป็นห่วงพรรคเพื่อไทยหรอกครับเพราะว่ามันมีสายข่าวรายงานมาบอกว่าการจะพิสูจน์ว่าเป็นการครอบงำชี้นำพรรคได้เนี่ย มันหาหลักฐานพิสูจน์ยากครับถ้ามันพิสูจน์ได้ง่ายกกต.เขาชี้ไปแล้วครับเพราะงั้น เอฟ ซี ของเพื่อไทย ไม่ต้องกังวลไปนะฮะยังอยู่ในสถานการณ์ที่อุ๊งอิ๊งยังได้ไปต่อครับ